พฤษภา คือวันเพลงลูกทุ่งไทย
อันนี้ให้ฟังแบบว่าคร่าวๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าเพลงเต็มยังต้องใช้เวลาแต่งอีกสักพักหนึ่ง แต่ท่อนนี้ค่ะร้องเลย 11 พฤษภาวันเพลงลูกทุ่งไทย ก็เป็นท่อนเด็ดเลยที่ทุกคนลงความเห็นว่าต้องมีต้องร้องนะคะ ซึ่งคนเริ่มไม่ใช่ใครค่ะ ผู้อาวุโสที่สุดครูกรุงกาดินหรือว่าครูนครถนอมทรัพย์ท่านนี้นะคะ มาร่วมเปิดสภากาแฟเฉพาะกิจกับหัวเรือใหญ่วงการเพลงลูกทุ่ง เป็นโปรเจกต์สำคัญคือการก่อตั้งวันเพลงลูกทุ่งไทยค่ะทำไมถึงต้องเป็นวันนี้ครูกรุงกาดินบอกว่าเพราะย้อนกลับไป 60 ปีก่อน มีการออกอากาศรายการเพลงชื่อว่าเพลงลูกทุ่งของช่อง 4 บางขุนพรหมนะคะคุณผู้ชมท่านไหนทันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยค่ะครูกรุงกาดินนี่แหละเป็นคนพาวงจุฬาลัตน์นะคะนำทีมโดยพ่อชัยเมืองสิงห์ไปแสดงในวันนั้น ซึ่งรายการที่ว่าก็ทำให้คนลูกทุ่งได้มีพื้นที่ค่ะ และคนทั่วไปนะโดยเฉพาะคนเมืองได้รู้จักเพลงลูกทุ่งมากขึ้น ว่าไม่ได้มีแค่เพลงตลาดนะคะหรือว่าไม่ใช่แค่เพลงชนบทอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อน เลยเป็นที่มาว่าเคาะวันเลยค่ะ 11 พฤษภาคมของทุกปี ควรจะเป็นวันเพลงลูกทุ่งไทยจากนี้ไปนะคะ ซึ่งพอได้วันแล้วก็มาคุยเรื่องการจัดกิจกรรมในวันที่ 11 พฤษภาคมกันดีกว่าค่ะ ซึ่งคงจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากคนในวงการ ครั้งนี้รวมตัวกันก่อน 7 สมาคมค่ะ อย่างสมาคมนักร้องลูกทุ่ง สมาคมนักแต่งเพลงมาร่วมกันหารือ ก็ได้ข้อสรุปว่ากิจกรรมวันเพลงลูกทุ่งไทยปีนี้ปีแรก จะมีการไหว้บรรพบุรุษและไหว้ครูของวงการเพลงลูกทุ่งกันก่อนช่วงเช้านะคะ ส่วนช่วงบ่ายจะต่อด้วยมหกรรมการแสดงจากเหล่านักร้องลูกทุ่งซึ่งความยากคือเวลาที่เหลือไม่ถึงเดือนจากนี้ไป จะรวมคนลูกทุ่งยังไงให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะยิ่งถ้าเป็นลูกทุ่งรุ่นใหม่หรือสายอินดี้เนี่ยโอ้โหคิวงานแน่นเอียดค่ะ ซึ่งในมุมอาทศพลนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งมองว่ามันอาจจะยากหน่อย แต่ผมจะพยายามเต็มที่นะ จะประสานงานออกมาให้ดีที่สุด และจะผลักดันให้เป็นวันลูกทุ่งให้สำเร็จให้ได้นะคะ หลังจากมีความคิดที่จะก่อตั้งกันมาหลายสิบปีแล้วจำเป็นต้องได้ความร่วมมือร่วมใจจากทุกคน ถ้าได้คนรุ่นใหม่เข้ามาช่วย ประสานต่อเรื่องประวัติศาสตร์เพลงลูกทุ่งเนี่ยก็จะยิ่งเป็นเรื่องดีค่ะ
คนคิดถึงก็มีหรืออาจจะศึกษาก็มี แต่บางส่วนก็อาจจะนึกไม่ถึงอ่ะอาจจะว่าเอ้ย ไม่รู้สิฉันร้องตามสไตล์ของฉันไปตามที่ทางค่ายใหญ่เขาให้ร้องเขา ป้อนเพลงให้ร้องก็ประมาณนี้อะไรประมาณนี้เขาไม่ค่อยจะมาคุกคีกับนักร้องรุ่นเก่าๆสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีบทเพลงหรือว่าร่ำรวยอะไรก็ตามด้วยบทเพลงลูกทุ่งทำมาหากินกันได้เพราะว่าบรมครูบุรพาจารย์เขาสืบทอดเพราะฉะนั้นไม่อยากให้พวกเราลืมครูเหล่านี้
เป็นเพียงแค่คนค้นคว้าแล้วก็นำเสนอข้อมูลว่า ถ้าเรายังหาอะไรไม่ได้เนี่ยเราหากำเนิดคำว่าเพลงลูกทุ่งก่อนไหม และเราก็พบว่าคนที่เป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่าเพลงลูกทุ่งคืออาจารย์จำนงรังสิกุล ตั้งเป็นชื่อรายการโทรทัศน์ทางช่อง 4 บางขุนพรหม ออกอากาศวันแรก 11 พฤษภาคม 2507 นี่คือเหตุการณ์จริงๆที่มีการบันทึกหลักฐานชัดเจนมีรูปภาพมีอะไรชัดเจน 60 ปีที่แล้วเป็นแบบนี้
ที่จริงแล้วมันมีเพลงในลักษณะที่เกี่ยวกับชนบทลูกทุ่งเนี่ยก่อนปี 81 อีก เพราะนั้นความชัดเจนที่เราจะหาความลงตัวเนี่ย มันก็ยัง ไม่เกิดยังไม่ชัด จนกระทั่งมาถึง 11 พฤษภานี่แหละ ที่ทางอาจารย์จำนงรังสิกุล ทำรายการเพลงลูกทุ่งขึ้นมาเนี่ย ก็เลยถือเอาวันนี้คิดว่าน่าจะใช่ พวกเราร่วมกันพิจารณาและเห็นว่า มันน่าจะใช่และควรจะเป็นวันนี้นะ เป็นการให้ความเคารพแก่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้คิดเป็นผู้กำหนดคืออาจารย์จำนงรังสิกุลครับ
การรวมคนในวงการมาให้ได้เยอะๆ ก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันถึงการยอมรับของคนลูกทุ่งด้วยกันเองด้วยนะคะ ที่จะมีการก่อตั้งวันเพลงลูกทุ่งไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นวันรวมตัวทำบุญจัดคอนเสิร์ตกันเท่านั้น แต่ในอนาคตค่ะยังจะมีการจัดมอบรางวัลผู้สร้างสรรค์งานลูกทุ่งด้วย ก็เชื่อว่าจะเป็นการให้กำลังใจให้กับคนเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ ที่ทำผลงานดีๆกันมาตลอด เพลงลูกทุ่งก็จะได้ไม่หายไปด้วยนะคะ ซึ่งถ้าแฟนเพลงลูกทุ่งอยากรู้ที่มาของวันที่ 11 พฤษภาคมนี้เมื่อ 60 ปีที่แล้วเพิ่มเติมแล้วก็คุณผู้ชมรอได้เลยสารพันลั่นทุ่งบางเขนเดี๋ยวจัดให้นะคะ จะเชิญตัวแทนคนสำคัญสำคัญมาคุยในรายการอย่างพ่อชายเมืองสิงห์ด้วย ก็ on air ตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคมแบบพอดิบพอดีเลยล่ะค่ะ